สวัสดีค่ะเพื่อนมนุษย์มดตอนนี้เราอยู่ที่ปุ้ยส้มตำยำท่าใหม่ค่ะ อยู่ที่ถนนเทศบาลสาย 9
นี่ค่ะแม่ค้าเดิมแล้วค่ะ ไม่ค่อยกลัวกล้องเลยค่ะแม่ค้า
ซึ่งร้านนี้นะคะขึ้นชื่อว่าแม่ค้าน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ส้มตำที่นี่นะคะก็ the best ค่ะ ส้มตำยำนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยอยากจะให้แวะมาชิมกันนะคะ ร้านอยู่ที่ถนนเทศบาลสาย 9 ค่ะ เข้ามาตรง บริเวณตลาดเย็นของเทศบาลเมืองท่าใหม่นะคะ อยู่ตรงหัวมุมเลยค่ะ เลยร้านที่เป็นสังกะสีแล้วก็มีเสื้อผ้าขายมานะคะ ก็จะเป็นร้านปุ้ยเลยค่ะ ซึ่งเมนูต่างๆ ก็มีทั้งส้มตำยำแล้วก็ยังมีต้มแซ่บด้วยนี่ค่ะซุปเปอร์ตีนไก่นี่ก็ถือว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ เอาไว้ซดเวลากินเผ็ดๆก็คล่องคอเลยค่ะ แล้วเท้าไก่ที่ให้มาก็อวบๆอิ่มๆเลยค่ะ นี่ก็คือผักแก้มของเรานะคะ ก็มีเป็นผักพื้นบ้านค่ะ นี่ค่ะเหลาทะเลเป็นจุดเด่นเลยนะคะ น้ำปลาร้าแบบนัวคักมากเลยค่ะสำหรับสายที่ชอบแบบคักๆแบบว่านัวๆนะคะ ต้องอันนี้เลยค่ะต้นตำรับ แล้วก็ยังมีไก่ทอดนะคะ อร่อยอร่อยอีกค่ะ น้ำจิ้มก็สุดเด็ดด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนทางร้านไม่มีไก่เขาก็จะไปซื้อมาให้เรานะคะ นี่ก็เป็นของแก้เผ็ดค่ะ เป็นตำข้าวโพดนะคะตำข้าวโพดนี่จะเป็นรสชาติที่แบบเด็กๆชอบเลยหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ แล้วคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็ทานได้สบายมากค่ะ ตรงนี้เป็นหมี่กรอบหมูยอค่ะ อาหารแต่ละชามแต่ละจานนะคะ ก็จะมาแบบพูนๆจานเลยค่ะ ซึ่งให้แบบไม่ห่วงเครื่องเลยนะคะ นี่ก็เป็นยำรวมมิตรค่ะ ซึ่งในก็จะมีทั้งทะเล มีทั้งไส้กรอกหมูยอปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะ แล้วก็รสชาตินะคะก็เด็ดมากๆค่ะ นี่ก็คือภาพรวมของเราในวันนี้ที่เราสั่งมากันนะคะ ซึ่งมากันหลายคนมากเลยค่ะ ว่าแล้วอย่ารอช้านะคะ ยิ้มหวานแล้วก็มาเริ่มบรรเลงกันเลยดีกว่า มาที่สิ่งแรกที่เราสั่งมานั่นก็คือยำทะเลรวมค่ะ ก็เป็นยำรวมนะคะ ไม่ใช่ยำทะเลเป็นยำรวมมีหลายอย่างด้วยกันค่ะ รสชาตินำเลยของปุ้ยนะคะ ก็จะเป็นเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ตามกันไปรสชาติอร่อยมากค่ะ ในนี้ก็จะมีหอยแครงแกะมาให้เราด้วย มีหมึกด้วยนะคะ แต่ถ้าใครชอบรสชาติไหนก็สามารถที่จะสั่งแม่ค้าเป็นพิเศษได้นะคะทำตามใจลูกค้าทุกคนค่ะ ร้านนี้น่ารักมากๆนะคะ ทั้งแม่ค้าทั้งพ่อค้าเลยค่ะ มาต่อกันที่ไก่ทอดค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนไก่หมดน่ะก็จะมีบริการค่ะพ่อค้ากับแม่ค้าก็จะไปซื้อที่บริเวณตลาดฝั่งตรงข้ามมาให้เรานะคะ ซึ่งก็เป็นการกระจายรายได้อย่างหนึ่งค่ะ ก็เป็นไก่ทอดจากตลาดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อร่อยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ก็ฟินๆกันไปแก้เผ็ดกันไปค่ะ มาต่อกันที่เหลาทะเลค่ะ อันนี้นัวมากเลยนะคะ บอกเลยว่าใครสายปลาร้าห้ามพลาดค่ะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยต้นตำรับ original ไม่มีหวานเลยค่ะ มีเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะ แล้วก็รสชาติถึงเครื่องค่ะ นี่กุ้งตัวใหญ่ๆ กุ้งสดๆเลยนะคะ แล้วก็มีปูม้าด้วยในนี้นะคะ อันนี้ก็กินโชว์หนึ่งตัวค่ะ พอประมาณค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปโซยกันต่อ นี่นะคะก็คือต้มซุปเปอร์ขาไก่ ซึ่งเป็นขาที่อวบมาก แล้วก็ข้างในก็จะมีเห็ดด้วยนะคะ น้ำรสชาติแซ่บๆค่ะ สดคล่องคอดีค่ะ กินกันไปเลยนะคะเห็ดหนึ่งคำค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแทะให้ดูนะคะ สำหรับสายเด็กสายอ่อนที่ไม่เผ็ดนะคะ ก็จะมีอีกค่ะ เป็นตำหมี่กรอบข้าวโพดนะคะ อันนี้บอกให้เขาโรยถั่วนะ อย่าตำถั่วมา ถ้าโรยถั่วแล้วมันจะดูน่ากินมากกว่าค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มากลับมาที่ไก่กันต่อนะคะ พักเผ็ดค่ะ เราลองคิดค้นสูตรใหม่ค่ะ เราเอาชะอมดิบนะคะ ที่เป็นผักแหนมมาจิ้มกับน้ำปลาร้าในเหลาทะเลกินเข้าไปค่ะ โอ้โห เข้ากันแบบ ทำไมกลิ่นชะอมมันเข้ากับกลิ่นปลาร้าขนาดนี้นะคะ ต่อด้วยผักสดค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ยังค่ะ ยังไม่หยุดกิน หมูยอก็มาค่ะ ตามคำสัญญาค่ะที่เราบอกกันไว้นะคะ ว่าเราจะมาแทะขาไก่โชว์ เรามองซ้ายมองขวาก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีผู้ชายหล่อเข้ามาจะได้กินเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าไม่มีใครค่ะ ตอนนี้เราสามารถ แทะเลยค่ะ แทะเข้าไปนะคะ เอาอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือเนื้อติดกระดูกค่ะ ไม่งั้นตีค่ะ กินขาไก่ที่ถูกนะคะ ต้องกินให้เหลือกระดูกเท่านั้นค่ะ อร่อยมากเลยของโปรดเราเลยนะคะเนี่ย อย่าลืมไปอุดหนุนร้านปุ้ยส้มตำยำกันนะคะ